นี่คือพิมรี่พายออกมา Live ถูกไหม
ใช่แล้วนะคะขายของไปด้วย Live ไปด้วย แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ Live ไปด้วยหัวเราะไปด้วยนะคะ
อ่ะยังไง
อารมณ์ก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง จากประเด็นดราม่าของแม่ค้าออนไลน์และก็นักร้องชื่อดังพิมรี่พายนะคะเกี่ยวกับการจ้างผลิตน้ำปลาร้าขาย ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งนะคะระหว่าง Live ขายของผ่านในโซเชียลของตัวเอง โดยพิมรี่พายนะคะเผยทางน้ำตาลว่าตนเองเนี่ยเจอดราม่ามาเยอะที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นเพราะตัวเองนี่แหละ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ ซึ่งเธอเนี่ยก็อยากออกมาพูดออกมาเคลียร์แต่ว่าทางทนายเนี่ยห้ามไว้บอกไม่ให้พูดทำให้มีคอมเมนต์ต่อว่าแรงๆเข้ามามากมาย ซึ่งเธอเองก็เป็นแค่แม่ค้าธรรมดาคนหนึ่งที่อยากดูแลองค์กรให้ดี เจอดราม่าก็ยังต้องขายของ เพราะว่าเจ้าของสินค้าที่เขานำมาขายเขาก็รอ ลูกค้าก็รอของ ลูกน้องก็ต้องดูแลให้ดี แต่ก็ยังมีเพื่อนชาวเน็ตมาตัดสินเธอทั้งที่ยังไม่ได้รู้เรื่องจริงทั้งหมด ซึ่งครั้งนี้พิมรี่พายก็ยอมรับว่าน้อยใจที่หลายคนมาต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง อยากให้รอดูบทสรุปกันก่อน อย่าเพิ่งลืมเรื่องนี้
ถูกใจกันก็ได้แต่ว่า ถ้าไม่ชอบกันน่ะ พิมก็รู้สึกว่าก็ต่างคนต่างอยู่ไปอ่ะก็ขอขอบคุณมากแต่ว่า ถ้ายังไม่รู้อะไรคนที่อยากรู้อ่ะก็คอยดูว่ามันเป็นยังไงแต่อย่าเพิ่งตัดสินกัน
อีกด้านหนึ่งนะคะก็มีผู้ใช้งาน TikTok ออกมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ โดยใช้หัวข้อว่าผมก็โดนพิมรี่พายเทน้ำปลาร้าเหมือนกัน แฮชแท็กปลาร้าพิมรี่พาย ซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการโรงงานน้ำปลาร้านะคะที่เคยผลิตให้กับพิมรี่พาย โดยเปิดเผยว่าตอนนั้นเนี่ยทางโรงงานเหลือกำลังในการผลิต จึงเสนอขายน้ำปลาร้าให้กับพิมรี่พาย โดยติดต่อพูดคุยโดยตรง เพื่อร่วมชิมรสชาติน้ำปลาร้าก่อนตัดสินใจว่าได้หรือไม่ได้ ซึ่งก็มีการเสนอขายกันอยู่หลายครั้งนะคะจนสามารถจบออเดอร์ได้ที่ ยี่สิบหก ล้าน แล้วบริษัทเนี่ยก็ผลิตน้ำปลาร้าแล้วก็จัดส่งให้เรื่อยมา ซึ่งพิมรี่พายเนี่ยจะสุ่มเช็คคุณภาพของน้ำปลาร้าตลอดค่ะ จนช่วงหลังๆนะคะพิมรี่พายรู้สึกว่ารสชาติน้ำปลาร้าเนี่ยไม่เหมือนเดิม จึงสั่งเบรกการผลิตไว้ก่อน แล้วก็เรียกตนไปพบมีทีมงานของพิมรี่พายเนี่ยกว่า สิบ คน ที่จะมาเช็คคุณภาพ แล้วก็ได้มีการปรับสูตรใหม่อยู่ เจ็ด วัน ซึ่งพิมรี่พายย้ำว่าต้องคงสูตรนี้ไว้ให้ได้ตลอดนะ และการผลิตก็ดำเนินต่อไป ซึ่งยอมรับว่ากว่าจะได้ออเดอร์ของพิมรี่พายนั้นเนี่ยไม่ง่ายเลย ส่วนเรื่องมาตรฐานน้ำปลาร้านั้นพิมรี่พายจะให้โจทย์มาแล้วให้เราผลิตตามความต้องการ เพราะว่ามาตรฐานน้ำปลาร้าของเขาสูงมาก โดยปกติสินค้าเวลามีปัญหาเราเนี่ยต้องเอากลับมาแล้วก็จัดการแก้ไขเอง เพราะว่ามาตรฐานเราไม่ตรงตามมาตรฐานของเขา เนื่องจากว่าสินค้าน้ำปลาร้ามาตรฐานต้องแน่น ทั้งนี้ทางโรงงานก็ประเมินว่าหากลูกค้ามีมาตรฐานแบบนี้ แล้วทางโรงงานไม่สามารถทำให้ได้จริงๆ ทางโรงงานจะไม่เดินไปต่อ ที่ตนเขียนข้อความในคลิปบอกว่าโดนพิมรี่พายเนี่ยเทน้ำปลาร้าเหมือนกันนั้นจริงๆ ตนแค่เขียนเพื่อให้คนเข้ามาฟังเหตุผลให้จบ แล้วก็ยืนยันนะคะบอกว่าไม่ได้ถูกเท แต่เป็นการถูกรีเจ็ค เนื่องจากว่าสินค้าไม่ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ อีกทั้งตลอดการทำการค้าขายกับพิมรี่พายก็ได้เงินตลอด ไม่มีการขาดทุน โดยปกติที่ทำธุรกิจกับพิมรี่พายนั้น ทางเขาจะจ่ายเงินเป็นงวด และบริษัทจะไม่มีการปล่อยเครดิตเกิน ถ้าเขาไม่จ่ายก็จะติดต่อในส่วนของฝ่ายบัญชี ยอมรับว่าทางเขามีการจ่ายเงินช้าบ้าง โดยชี้แจงเป็นเหตุผลต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดจ่ายเงินช้าทางบริษัทก็จะแก้ปัญหาด้วยการบริหารจัดการของบริษัทเอง ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ